สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT พบกันอีกครั้งวันนี้สำหรับไพ่ทาโร่สายจิตวิญญาณ เพื่อชุมชนครอบครัวการตื่นรู้ โดยให้ไพ่เป็นตัวกลางสื่อสารข้อความสำคัญ ถึงคุณโดยตรงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ Higher Self เทวดาประจำตัว ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พลังงานของท่านที่เข้ามารับชม แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม อาจจะหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว 1 เดือน 2 เดือนหรือ 1 ปี 2 ปี เมื่อคุณเห็นคลิปนี้จะเป็นข้อความที่ส่งถึงคุณโดยตรง เป็นข้อความสำคัญ ขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม สภาวะพลังงานการเข้าสู่ เส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ สภาวะพลังงานภาพรวม ในปัจจุบันของคุณท่านที่เข้ามารับชม สภาวะตัวตนพลังงานของคุณใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 ใบที่ 5 สภาวะพลังงานตัวตนของคุณ ในปัจจุบันสภาวะพลังงานภาพรวม 5 ใบ ใบที่ 1 6 ไม้ ความสำเร็จ ใบที่ 2 7 ไม้ การต่อสู้ความทุ่มเทความพยายาม ใบที่ 3 5 ถ้วยการปล่อยวางการละทิ้งการไม่จมปลักอยู่ในความทุกข์ The Chariot การเดินทาง การเดินทาง การนำทางแห่งแสงสว่าง การเดินทางสู่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ 1 ถ้วย การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นสู่ความสุข ความรัก ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ชะตา ชีวิตครั้งใหม่นำทาง พลังงานตัวตนของคุณ พลังงาน ของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ นักสู้ผู้มีความมุ่งมั่น ความพยายาม การเริ่มต้นในสิ่งที่ทำ สิ่งที่รัก ความทุ่มเท การเดินทาง การเดินทางภายใน การเดินทาง สู่จิตวิญญาณ การตื่นรู้ การเดินทางสู่แสงสว่าง การเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน การทำสมาธิ การฝึกจิตถือศีลภาวนา การนำทางสู่การปล่อยวาง การไม่ยึดติดในความทุกข์ การปล่อยวางปัญหาอดีต อดีตที่เคยผ่านมา การเผชิญกับความทุกข์ ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเสียใจ การพลัดพราก ความสูญเสียวิบากกรรมที่อยู่ในใจ พลังแห่งการปล่อยวาง การปล่อยวางด้วยแสงสว่าง แสงสว่างแห่งการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทาง การตื่นรู้ การเดินทางเข้าสู่ภายในจิตใจ การค้นหาตัวตนแสงสว่าง แห่งความนิ่ง ความสงบภายในใจ แสงสว่างแห่งศีลสมาธิปัญญาจะนำทาง สู่การหลุดพ้นจากความทุกข์วิบากกรรม การปล่อยวางความทุกข์ การไม่ยึดติดกับอดีตที่ผ่านมา การก้าวเข้าสู่ การเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่ การเริ่มต้นเข้าสู่แสงสว่าง แสงสว่างครั้งใหม่ความสุขที่จะเปี่ยมล้นในตัวตน จิตวิญญาณตัวตนของคุณจะเป็นคนเก่ง ผู้มีความสามารถ ผู้มีสติปัญญาความฉลาดความรอบรู้มีพลัง ความมุ่งมั่นการทุ่มเทให้กับงานสิ่งที่รักความฝัน เป้าหมายที่ชัดเจนในใจการนำทางการทุ่มเท ความพยายามการไม่ยอมแพ้จะนำทางสู่ความสำเร็จ สู่ชัยชนะที่สวยงามความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ตัวตนของคุณตัวตนแห่งผู้มีความสำเร็จ ผู้มีชัยชนะ ทุกวิถีทาง ทุกหนทาง ทุกการเดินทาง ทุกการต่อสู้จะรับความสำเร็จ จิตวิญญาณของผู้สำเร็จ จิตวิญญาณของผู้นำ จิตวิญญาณของผู้สุขสมหวัง การละทิ้งการปล่อยวางการไม่ยึดติดพลังด้านลบความมืดความทุกข์ที่อยู่ในใจ จะนำทางสู่แสงสว่างครั้งใหม่การตื่นรู้การก้าวเข้าสู่ ชีวิตใหม่การก้าวเข้าสู่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ การเริ่มต้นใหม่การเข้าสู่ ความสุขความรักครั้งใหม่การนำทางสู่แสงสว่าง แสงสว่างที่จะนำทางสู่ภารกิจครั้งใหม่พลังงานดวงชะตาตัวตนของคุณ ในสภาวะปัจจุบันพลังงานของการหลุดพ้นการปล่อยวาง การก้าวข้ามจากวิบากกรรมความทุกข์พลังงานด้านมืดการนำทาง การเดินทางครั้งใหม่การเดินทาง นำทางด้วยแสงสว่างความมุ่งมั่นความพยายาม ความรักความทุ่มเทในสิ่งที่ทำการต่อสู้อุดมการณ์ passion ที่รุนแรง passion ที่แรงกล้าในภารกิจจะนำทาง สู่ชะตาชีวิตของผู้มีความสำเร็จ ผู้ที่ต้องประสบความสำเร็จการเดินทางการต่อสู้ที่จะสำเร็จ อย่างสวยงามการสำเร็จการถึงเป้าหมายที่สวยงาม การเดินทางการเริ่มต้นชีวิตใหม่การเดินทางที่สวยงาม สู่ความสุขความสำเร็จครั้งใหม่ พลังงานตัวตนที่สวยงามของคุณพลังงานของ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่การปล่อยวางการไม่ยึดติดการก้าวข้ามจากวิบากกรรม การเริ่มต้นสู่แสงสว่างการตื่นรู้ การก้าวเข้าสู่ภารกิจครั้งใหม่ความฝัน ความหวังที่อยู่ในใจเพื่อนำทางสู่ความสุข ความสำเร็จครั้งใหม่ ข้อความสำคัญสำหรับวันนี้สำหรับตัวคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ Higher Self เทวดาประจำตัว จักรวาลเบื้องบนต้องการสื่อสาร ข้อความสำคัญเรื่องใด ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความ พลังงานตัวตนของคุณจิตวิญญาณของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ปล่อยวางละทิ้ง ก้าวข้ามจากวิบากกรรมเพื่อเข้าสู่ภารกิจครั้งใหม่ความทุ่มเทความพยายาม จะนำทางสู่ความสำเร็จสู่แสงสว่าง แห่งความสุขครั้งใหม่คำแนะนำข้อความสำคัญจากจักรวาลเพิ่มเติม The Emperor ผู้นำแห่งจิตวิญญาณ ผู้นำแห่งแสงสว่าง ผู้นำทางช่วยเหลือผู้คน หกถ้วยการหวนคืนกลับมาของความสุขครั้งเก่าบุญบารมี บุญบารมีเก่าสมบัติเก่าที่จะหวนคืนมา Judgment การปลุกการฟื้นคืนชีพการเปลี่ยนแปลงสู่ชีวิตใหม่การตื่นรู้ สู่แสงสว่างแห่งชีวิตใหม่ Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญบุญบารมีการหวนคืนกลับมาโชคลาภเงินก้อนใหญ่ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ของขวัญจากจักรวาล Nine of Cups เก้าถ้วยความสุขความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ ในตัวตนข้อความสำคัญ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นำทางพลังงาน จิตวิญญาณตัวตนของคนจิตวิญญาณของผู้นำผู้ที่จะต้องประสบความสำเร็จ ผู้ทุ่มเทพลังความรักอุดมการณ์ที่แรงกล้า ให้กับงานที่ทำการต่อสู้กับชีวิตการไม่ยอมแพ้ ต่ออุปสรรคปัญหาการก้าวข้ามจากความทุกข์การปล่อยวางการนำทาง การตื่นรู้ด้วยแสงสว่างการทำสมาธิฝึกจิตถือศีลภาวนา จะนำทางสู่การเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นสู่ความสุข ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ Judgment คำพิพากษา กฎแห่งกรรมผลของการกระทำทำสิ่งใด ย่อมได้สิ่งนั้นคุณงามความดีสิ่งที่ทำเสียงแตรป่าวประกาศจากจักรวาลให้ตื่นฟื้นคืนชีพ ตื่นจากความทุกข์วิบากกรรมตื่นจากความมืดความชั่วร้ายตื่นขึ้นสู่แสงสว่าง ในชีวิตครั้งใหม่แสงสว่างแห่งความสุขแสงสว่างแห่งบุญบารมีเก่าที่จะหวนคืนกลับมา การตื่นการฟื้นคืนชีพสู่ชีวิตในการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงสู่แสงสว่างสู่ชีวิตใหม่ หกถ้วยความสุขความทรงจำที่จะหวนคืนกลับมาบุญบารมีเก่า สิ่งของเก่าสิ่งที่คุณได้เคยสั่งสมมา บุญบารมีการทำทานการฝึกจิตถือศีลภาวนาบุญบารมีเก่า ที่จะหวนคืนกลับมาเป็นโชคลาภเป็นเงินก้อนใหญ่เป็นความโชคดี โอกาสที่ดีของขวัญจากจักรวาลรางวัลแด่นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ความพยายามความทุ่มเทการทำความดีสิ่งที่ทำไม่สูญเปล่าสิ่งที่ทำความพยายามความมุ่งมั่น ความแข็งแกร่งการไม่ยอมแพ้จะนำทางสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จการเริ่มต้นสู่ความสุขที่ยิ่งใหญ่การได้รับ รางวัลของขวัญจากจักรวาลเป็นโชคลาภเงินก้อนใหญ่ ปัจจัยทางด้านวัตถุอสังหาริมทรัพย์บ้านที่อยู่อาศัย การเติมเต็มตัวตนสู่ความมั่นคงของวัตถุ วัตถุภายนอกที่จะเติมเต็มความมั่นคงปัจจัยในการดำรงชีวิต เพื่อเติมเต็มสู่ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์9ถ้วย ความสุขความสงบร่มเย็นที่แท้จริงความสุขสงบ ภายในจิตวิญญาณการหลุดพ้นจากความทุกข์การก้าวข้ามจากวิบากกรรม การก้าวเข้าสู่แสงสว่างการตื่นรู้การทำสมาธิ ฝึกจิตถือศีลภาวนาจะนำทางสู่ความสุขภายใน ความสุขสงบภายในจิตวิญญาณความมั่งคั่งด้านจิตวิญญาณ ที่จะเติมเต็มดึงดูดพลังแห่งวัตถุภายนอกกฎแรงดูดของจักรวาล เมื่อมีความบริบูรณ์ภายใน ภายในที่เป็นสุขภายในที่บริบูรณ์ภายนอกก็จะบริบูรณ์ แรงดูดจะนำทางสู่การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่การหวนคืนกลับมา การดึงดูดการเรียกของของเก่าของคุณสมบัติเก่าบุญบารมีเก่า ที่จะดึงดูดกลับมาด้วยพลังบุญบารมีที่เปี่ยมล้นพลังงานความสุข สงบภายในตัวตนการเติมเต็มภายในจะนำทาง สู่บุญบารมีที่จะมาเติมเต็มปัจจัยภายนอกสิ่งที่จำเป็น ปัจจัยทางวัตถุที่จะมาเติมเต็มตัวตน ปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีพเพื่อความสำคัญ ในการดำรงชีพ การหลุดพ้นจากพลังงานด้านลบกิเลส ความอยากได้ การเติมเต็ม การรับวัตถุ เพื่อนำมาเติมเต็มปัจจัยในการดำรงชีวิตเพื่อนำทาง เติมเต็มตัวตนให้พร้อม พร้อมที่จะเผื่อแผ่นำทางช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป ภารกิจครั้งใหม่ภารกิจแห่งเส้นทางแสงสว่าง การตื่นรู้เมื่อคุณมีการเติมเต็มตัวตน มีความมั่นคงในชีวิตมีความบริบูรณ์ สามารถดูแลตัวเองได้อย่างเพียบพร้อมเพียงพอ เพียงพอเผื่อแผ่เปี่ยมล้น ล้นพอที่จะเผื่อแผ่นำทาง ให้กับผู้อื่นต่อไปเมื่อมีการรับมาในวันนี้ ก็จะมีการให้ส่งต่อออกไปพลังแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ การให้ที่ไม่มีหวังผลตอบแทนพลังแห่งความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขการเริ่มต้นสู่ภารกิจครั้งใหม่การเริ่มต้นสู่ ภารกิจแห่งผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ที่ปรึกษา เข็มทิศนำทางให้กับผู้อื่นการเป็นโค้ชการเป็นผู้นำทาง การให้คำแนะนำการให้ความช่วยเหลือ พลังแห่งความมั่งคั่งความบริบูรณ์พลังบุญบารมี ความเปี่ยมล้นในตัวตนที่จะเผื่อแผ่นำทางให้กับผู้คนต่อไป ผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ The Emperor ผู้นำทาง ผู้นำแห่งแสงสว่าง ผู้นำจิตวิญญาณเก่าแก่ จิตวิญญาณโอโซที่เกิดมาหลายภพหลายชาติเพื่อสั่งสมบุญบารมี บุญบารมีทางด้านการให้ที่ยิ่งใหญ่การทำทานการช่วยเหลือผู้คน การนำทางการส่องแสงการเป็นเข็มทิศนำทาง การเป็นที่ปรึกษาการช่วยเหลือผู้คนการเป็นผู้นำทาง ในหลายบทบาทมุมมองนำทางผู้คน ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ให้หลุดพ้นจากพลังงานด้านมืด ให้ตื่นรู้เข้าสู่แสงสว่างการตื่นรู้ การเริ่มต้นสู่แสงสว่างครั้งใหม่การเริ่มต้นสู่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์เพื่อเต็มตัวตนเพื่อเข้าสู่ ภารกิจครั้งใหม่พลังงานของคุณพลังงานของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ การเริ่มต้นการหลุดพ้นจากวิบากกรรมและการเริ่มต้น ด้วยแสงสว่างการเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่การเริ่มต้นสู่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์การเริ่มต้นสู่ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จที่สวยงามความสำเร็จ สู่ภารกิจครั้งใหม่ภารกิจแห่งแสงสว่าง ภารกิจแห่งผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ผู้นำทางที่จะส่องแสงสว่างให้กับผู้คนต่อไป ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จ ที่สวยงาม จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ Higher Self เทวดาประจำตัว ต้องการสื่อสารข้อความสำคัญนำทางถึงคุณโดยตรง ข้อความสรุปส่งท้ายข้อความสำคัญ คำเตือนคำแนะนำคำนำทาง แสงสว่างจากจักรวาลสลับจิตวิญญาณ ของคุณนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่การเริ่มต้นสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์สู่ภารกิจ แห่งผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่การเป็นผู้นำทาง ผู้นำแห่งแสงสว่าง นักรบแห่งแสง Lightworker พลังแห่งผู้ให้ ผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งการให้ การให้ที่ไม่หวังผลตอบแทนพลังแห่งความรักที่บริสุทธิ์พลังแห่งความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขพลังของตัวคุณ พลังของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่การเริ่มต้นสู่ความสำเร็จ ที่สวยงามคำสรุปคำส่งท้ายคำแนะนำจากจักรวาล ถึงคุณ สี่ถ้วยความมั่นคง ความมั่งคั่ง รากฐานที่ชีวิตที่มั่นคง The Lover พลังแห่งความรัก ความรักที่บริสุทธิ์พลังแห่งการให้ พลังแห่งความรัก พลังที่ไม่มีเงื่อนไข พลังที่บริสุทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ ราชินีเหรียญ พลังของความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งชีวิต ที่มั่งคั่งบริบูรณ์พลังแห่งการให้ พลังงานของความเมตตาปราณีพลังแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ การให้ที่ไม่หวังผลตอบแทน The Devil พลังงานด้านลบพลังงานด้านมืดพลังงานความชั่วร้าย พลังงานด้านมืดที่จะกลับ พลิกผันเป็นพลังเป็น passion เป็นอุดมการณ์เป็นความแรงกล้าเป็นอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในใจ พลังของผู้ให้ ผู้ให้พลังที่ยิ่งใหญ่พลังที่อยู่ภายใน พลังที่จะส่องแสงนำทางให้กับผู้คนต่อไป อัศวินดาบการมีเป้าหมายที่ชัดเจนในใจการพุ่งทะยาน สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คำแนะนำคำนำทางจากจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ถึงคุณสำหรับวันนี้พลังงานตัวตนของคุณนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ การหลุดพ้นการปล่อยวาง การก้าวข้ามวิบากกรรม การตื่นรู้ สู่แสงสว่างการเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์การเริ่มต้นสู่ความสุข ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ผู้นำแห่งแสงสว่างดวงชะตา ของผู้มีความสำเร็จในชีวิต การเดินทางการต่อสู้การนำทางสู่ความสุข ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จ ที่สวยงาม คำสรุปคำส่งท้ายชะตาชีวิตของคุณเป้าหมาย เป้าหมายที่ชัดเจนในใจ Passion The Devil Passion อุดมการณ์ พลังที่อยู่ภายในพลังที่ร้อนแรง พลังที่แรงกล้าพลังแห่งความดีพลังแห่งด้านบวก พลังแห่งความมุ่งมั่นเป้าหมาย ความชัดเจนความฝันอุดมการณ์ที่อยู่ในใจพลัง แห่งภารกิจครั้งใหม่พลังแห่งผู้ให้ ผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ผู้ให้ที่มีความมั่นคงในตัวตนเพียบพร้อม มีความมั่งคั่งความบริบูรณ์ในตัวตนปัจจัยภายนอก โชคลาภบุญบารมีของขวัญจากจักรวาลที่จะมาเติมเต็ม สู่การเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณสู่ชีวิตใหม่ ความมั่นคงในชีวิตการงาน การเงินความเป็นอยู่ ปัจจัยภายนอกที่จะดำรงเลี้ยงชีพสู่ความมั่นคง ความพร้อม ความมั่งคั่งภายในจิตวิญญาณ การก้าวข้ามการปล่อยวาง จากพลังงานด้านลบการหลุดพ้นจากพลังงานด้านมืดกิเลสความชั่วร้าย การยกระดับจิตวิญญาณสู่พลังแห่งความสงบภายในใจ พลังแห่งความสว่าง พลังแห่งความมั่งคั่งภายในจิตวิญญาณ พลังแห่งพลังงานบวก พลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ พลังแห่งการให้ การให้อภัย การให้ความหวังดี ความเมตตาปราณี พลังแห่งการส่งต่อความรักผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่การให้ให้กับผู้คน เมื่อคุณมีความมั่งคั่งความบริบูรณ์ในตัวตน ความมั่นคงในชีวิต ความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ สติปัญญา ความรอบรู้แสงสว่าง การรู้เท่าทันตัวตน การควบคุม พลังงานด้านลบ การเคลียร์การล้างความทุกข์ การก้าวเข้าสู่ แสงสว่างแห่งการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ การยกระดับจิตวิญญาณสู่พลัง พลังแห่งความบริสุทธิ์ภายใน พลังที่จะดึงดูดความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์จากปัจจัยภายนอก โชคลาภ บุญบารมี อสังหาริมทรัพย์เข้ามาเติมเต็มความมั่งคั่ง ความมั่นคงในตัวตนเพื่อก้าวเข้าสู่บัลลังก์ บัลลังก์แห่ง ความยิ่งใหญ่ บัลลังก์แห่งบุญบารมี บัลลังก์แห่งความสุข พลังแห่งความรัก ที่เปี่ยมล้นในตัวตน พลังแห่งความสุข ที่จะนำทางสู่ภารกิจครั้งใหม่ ภารกิจพลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ พลังแห่ง การให้ที่ไม่มีเงื่อนไขการให้ที่จะส่งต่อออกไป พลังงานของตัวคุณ ใต้สำรับเป็น ราชาเหรียญ ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ ราชาเหรียญ ราชินีเหรียญ ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ที่อาจจะมี คู่ twin flame คู่แท้ คู่โชค คู่ลาภ คู่ทรัพย์ เนื้อคู่คู่แท้ คู่รักที่เป็นคู่รักที่มีอยู่หรือว่าคนรักใหม่ การเริ่มต้นสู่ความรักครั้งใหม่การขยับขยาย หรือคู่รักที่มีอยู่แล้ว พลังงานคู่รัก คู่บุญบารมีของคุณจะมาเติมเต็มจะมานำทาง สู่ความสุข พลังแห่ง passion พลังแห่งความรัก พลังแห่งความสุขครั้งใหม่ความรัก พร้อมคู่แท้คู่บุญบารมีราชาเหรียญราชินีเหรียญ คู่ทรัพย์ คู่โชค คู่ลาภคู่แท้คู่รัก ความรักความสัมพันธ์ที่จะมาเติมเต็มพลัง บุญบารมีทางด้านโชคลาภ ความมั่งคั่งคุณความบริบูรณ์ คู่ที่จะมาเกื้อหนุนหน้าที่ภารกิจการงานความสุข คู่ทรัพย์ คู่โชค คู่ลาภคู่บุญบารมีจะนำทาง สู่แสงสว่างครั้งใหม่สู่ภารกิจแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ การให้ความรักกับตัวตน การเติมเต็มความรักให้กับตัวตน เพื่อเพียงพอพร้อม เต็มเปี่ยมล้น เพื่อที่จะนำทางให้กับผู้คนต่อไปพลังแห่งความรัก ความรักที่ใหญ่พลังงานแห่งแสงสว่างเวทมนต์ที่มหัศจรรย์ในตัวคุณพลังงานแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ ให้คุณได้รับพลังงานนี้ไว้พลังงานของ พลังแห่งความรักในตัวคุณพลังงานแห่งผู้ให้ ที่ใหญ่ผู้ให้ที่จะมีคู่ทรัพย์คู่แท้คุณบารมีช่วยเกื้อหนุนนำทาง สู่ภารกิจครั้งใหม่ภารกิจแห่ง การส่องแสงนำทางนักรบแห่งแสงสว่าง การส่องแสงนำทางการเดินทางครั้งใหม่เพื่อนำทาง เพื่อช่วยเหลือผู้คนเพื่อส่งต่อพลังแห่งความรัก พลังแห่งคู่บุญบารมีพลังแห่ง ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขการให้ที่ยิ่งใหญ่เมื่อมีการ ได้รับมาในวันนี้เพื่อเติมเต็มตัวตน ให้บริบูรณ์เพียงพอก็จะมีการส่งต่อ การส่งต่อให้ออกไปสำหรับพลังงานของคุณ พลังงานของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่พลังงาน แห่งนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่พลังงานของผู้นำทาง พลังงานของแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่พลังของ การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่การเริ่มต้น เข้าสู่ความสุขครั้งใหม่การเริ่มต้นเข้าสู่ ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ Emperor ภารกิจ แห่งแสงสว่างภารกิจของ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่การเริ่มต้นสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ผู้นำแห่งแสงสว่าง ภารกิจที่ยิ่งใหญ่การเริ่มต้นสำหรับวันนี้ที่จะสำเร็จ สวยงามการต่อสู้การนำทาง การไม่ยอมแพ้นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่จะได้รับ ของขวัญจากจักรวาลเป็นการนำทาง การเดินทางการหวนคืนกลับมาของความสุขครั้งเก่าบุญบารมีเก่า สมบัติเก่าของของเก่าที่จะหวนคืนกลับมา เป็นคู่รักคู่แท้คู่บุญบารมี การหวนคืนกลับมาของสมบัติเก่า ของของเก่า คู่รักเก่า คู่รักในอดีต แต่ชาติที่เคยสั่งสมบุญบารมีร่วมกัน ที่จะหวนคืนกลับมาเป็นพลังแห่งความรักครั้งใหม่ พลังแห่งความรักที่จะชดเชยเยียวยา วิบากกรรมความทุกข์ความรัก ความอกหักการผิดหวังที่เคยเผชิญมาวิบากกรรมแห่งความทุกข์ วิบากกรรมแห่งความรักการได้รับความช่วยเหลือการได้รับความเติมเต็ม การได้รับการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาการตื่นรู้ เข้าสู่แสงสว่างการเปลี่ยนแปลงสู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่การเปลี่ยนแปลง เข้าสู่ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงสู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่การเริ่มต้น การนำทางด้วยแสงสว่าง แสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ที่จะนำทาง สู่การหลุดพ้นจากพลังงานด้านมืด ความชั่วร้าย ความทุกข์ ปมกรรมที่อยู่ในใจ การหลุดพ้นที่จะเปลี่ยนเป็นพลัง พลังงานบวก พลังครั้งใหม่ พลังที่จะนำทาง ดึงดูดสู่โชคลาภบุญบารมีเงินก้อนใหญ่นำทาง สู่ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ นำทางสู่การเดินทางครั้งใหม่การเดินทาง การนำทางแห่งแสงสว่าง การนำทาง เพื่อส่งแสงสว่างให้กับผู้คนต่อไป การเริ่มต้น สู่ภารกิจครั้งใหม่ การเริ่มต้น การต่อสู้การมีเป้าหมายที่ชัดเจนในใจ ภารกิจ ที่ยิ่งใหญ่จิตวิญญาณของนักสู้การเริ่มต้นสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ การเริ่มต้นสู่ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ การเริ่มต้นครั้งใหม่ของคุณ การเริ่มต้นสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ผู้นำแห่งแสงสว่าง ไพ่ Major Arcana 4 ใบ 4 ใบ รวม 5 ใบกับ The Devil ไพ่ Major Arcana ความหมายที่สำคัญ The Emperor ผู้นำแห่งแสงสว่าง ผู้นำทาง ผู้นำทางช่วยเหลือผู้คน The Lover พลังงานแห่งความรัก ความรักที่บริสุทธิ์ ที่จะส่งต่อให้กับผู้คนพลังงานแห่งการให้ Judgment การตื่นรู้การก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่การเปลี่ยนแปลงสู่แสงสว่าง The Chariot การเดินทางครั้งใหม่การเดินทางสู่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ การเดินทางด้วยแสงสว่างนำทางแสงสว่างแห่งความรัก แสงสว่างแห่งการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณแสงสว่างแห่งผู้นำที่ยิ่งใหญ่ผู้นำแห่งการให้ที่จะนำทาง The Devil เปลี่ยนพลังงานด้านลบในตัวตนเป็นพลังงานด้านบวกเป็นอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่ อุดมการณ์ที่แรงกล้าที่จะผลักดันนำทาง สู่ภารกิจครั้งใหม่ภารกิจของตัวคุณ การเริ่มต้นสู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่การเริ่มต้นสู่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์การเริ่มต้นที่สวยงาม การเริ่มต้นของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ผู้นำทาง การเริ่มต้นสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จ ที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนในใจภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ภารกิจของผู้นำทางผู้ให้ภารกิจแห่งพลัง แห่งความรักพลังแห่งที่บริสุทธิ์พลังแห่งการให้ที่ไม่มีเงื่อนไขการเดินทางครั้งใหม่ การนำทางด้วยแสงสว่างของนักรบแห่งแสงสว่าง การเดินทางนำทางเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปสำหรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ภารกิจของคุณ ภารกิจของนักสู้การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นสู่ความสุขความสำเร็จ ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ การเริ่มต้นสู่ภารกิจครั้งยิ่งใหญ่ภารกิจของผู้นำแห่งแสงสว่าง การเริ่มต้นสู่ความสำเร็จ สู่การให้ความสำเร็จที่สวยงามการเริ่มต้นใหม่ของคุณ พลังงานที่มหัศจรรย์พลังงานที่ยิ่งใหญ่นักสู้ ผู้ยิ่งใหญ่การเริ่มต้นสู่ความสำเร็จ ฝากทิ้งท้ายสำหรับพลังงานของคุณจะต้องมีการเคลียร์การล้างพลังงานด้านลบ เพื่อเข้าสู่พลังงานบวกพลังงานใหม่ด้วยการปล่อยวาง การไม่ยึดติดการทำสมาธิการฝึกจิต การถือศีลภาวนานำทางสู่ความสุขความสงบภายใน แสงสว่างที่จะนำทางสู่การส่องแสงสว่างออกไปการคิดดี ทำดีพูดดีประพฤติดีกายดีวาจาดีใจดีส่งแสงพลังงานบวก พลังแห่งความรักการให้อภัย การให้ความปรารถนาดีที่ส่งแสงออกไป พลังแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ตามกฎแรงดึงดูดของจักรวาล จะส่องแสงสว่างนำทางดึงดูดแสงสว่างกลับมาเป็นความสุข ความสำเร็จความมั่งคั่งความบริบูรณ์ที่จะเติมเต็มบุญบารมี เพิ่มพูนพลังบุญบารมีพลังแห่งแสงสว่างพลังแห่งผู้นำ พลังที่จะส่องแสงนำทางส่งต่อให้กับผู้คนออกไป อีกมากมายมหาศาลพลังแห่งผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ นักรบแห่งแสง Lightworker พลังแห่งความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขพลังของนักรบแห่งแสงสว่าง พลังของตัวคุณนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่การเริ่มต้น สู่ความสุขความสำเร็จการเริ่มต้นครั้งใหม่การนำทาง การเดินทางด้วยแสงสว่างการเริ่มต้นใหม่ ก้าวแรกสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณการเริ่มต้นสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สวยงาม ขอบคุณสำหรับพลังงานของคุณพลังงานที่มหัศจรรย์ที่เข้ามารับชมในวันนี้พบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไป สำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT จงเปล่งแสงประกายที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณเพื่อนำทางส่องแสงให้กับผู้คนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ